สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับ กับผม ช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับมาให้ปุ๋ยบักแตงครับหลังจากที่เก็บไปแล้ว2 เมตรครับ ก็ผลงานผลผลิตก็ใส่ได้อยู่ครับ แต่ก็ขาดผิดเป้าน้อยนึงครับ ใหญ่ซ่าครับ ว่านนี่ก็บ่หลายปานใดมื้อนี้ก็ พอใช้ได้ครับ500กว่าโลครับมื้อนี้ ตั้งเป้าไว้600-700ได้500กว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เก็บไป2 เมตรแล้วครับ หมากเงาเพิ่นครับเก็บออกแล้วครับ บาทนี้ก็สิมีแต่หมากขึ้นเครือแล้วครับบาทนี้ หมากขึ้นเครือเพิ่นก็สิห้อยแบบนี้ครับ ห้อยมันก็หน่วยมันก็สิงามแน่ครับ หมากเงาผมก็ได้เก็บออกไปแล้ว ว่านกับมือนี้ครับ เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับกัน เก็บเดี๋ยวผมก็ตัดใบมันออกถิ่มน้ำครับ ล่มหลายครับ ดอกก็แห้งครับ แดดหลายครับ ผมก็เลยโอ้ ผิดเป้าไว้หน่อยนึงครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคดอกครับตอนนี้ก็ได้ ฝนบ่ตกเนาะมันแรงหลายสูบน้ำก็ เอาจนว่าครับเนี่ย เอามือนี้เอาแบบเบิดมือครับผมใส่เบิดมือเลยดันน้ำเบิดมือเลยมือนี้ ย่างมือน้ำกันครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยอีกแล้วครับมือนี้ ใส่ดูๆครับส่วนเฮาเลี้ยงผลผลิตนี่ อย่าให้ขาดปุ๋ยครับ ใส่หน่อยๆคือเก่าเหรอคือว่าแหละใส่บ่อยๆใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆ กาดเนี่ยมาเลี้ยง เบิ่งมาชมกับหนุ่มอุบลครับ มืออื่นนี่จักสิได้หลายปานใดมืออื่นนี่ ว่าจะเก็บจัก10 กว่ามือแล้ว ก็สิโละปลูกใหม่นะครับพี่น้อง หน่วยผมก็แต่งใบออกน้ำครับ เหลือแต่หมากเครือแล้วครับตอนนี้หมากเงาเบิดแล้วครับหมากเงาหมากขะแนงเบิดแล้วครับหลังจากเขาเก็บออกไป2 มือครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับซ้ำนี่ก็เอาแล้วเนาะ ราคาก็16 17นี่นะครับ เรียเรียว บ่ขาด15นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ครับ มาขึ้นเครือเพิ่นก็เยอะอยู่ครับ เบิ่งอร่อยครับเยอะบ่เยอะก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นเครือนะครับ เริ่ม ใส่ปุ๋ยแล้ว หดน้ำไปพร้อม ได้พามายางเลาะอัปเดตเบิ่งน้ำกันจักหน่อยว่าความคืบหน้าเป็นจังไดแน่ ใบมันผมก็เด็ดออกเลยครับใบเหลืองๆเอาทิ่มนะครับ เด็ดออกน้ำก็ได้ท่านเฮาว่างพอนะยามเฮาเก็บ ครับมันก็จะเห็นแต่หน่วยมันครับแต่พอเฮาเบ็ดใบมันออก เพราะว่าเพิ่นได้ขึ้นเครือแล้วมักแขนงมันเฮาตัดทิ่มได้เลยครับ นี่คือแนวนี้ หมูเสามันพันไงผมก็จงไว้ครับนี่เป็นแขนงนะครับนี่ พอมือเฮาเก็บปุ๊บเฮาตัดแขนงทิ่มนะครับนี่ตัดออกเลย ตัดทิ่มเลยครับ อย่าเอาไว้ครับ มันยัง ปุ๋ยก็ใส่สูตร15คือเก่าครับพี่น้องสูตรเสมอ ใส่ไปกับน้ำหยดคือเก่าแล้วผมก็ได้ เพื่อเป็นก็สูงไงเติบแล้วครับ ดอกก็ยังออกครับผมตอนนี้ผมไม่ได้เร่งดอกครับ ผมเร่งแต่หน่วยครับช่วงนี้ ถ้าเราสังเกตว่าดอกมันบางๆนะครับก็จัง ซื้อปุ๋ยมาเร่งดอกมาฉีดเข้าไปอีกครับ บำรุงดอกครับ อื่นผมว่าสิซื้อ บำรุงดอกมาฉีดให้เขาละ ว่าดอกก็จากบางเนี่ยละ ครับบรรยากาศยามแลงตะเวนไก่ตกดินครับ รดน้ำ ให้เบิ่งน้ำกัน นี่คือแนวนี้เขาเอาไว้แขนงมันเนาะเอาไว้ก่อนนี่จำนี่ มื้ออื่นเขามันใหญ่ปุ๊บเขาเก็บเอาแล้วเขาตัดทิ้งเลยครับแขนง ตัดทิ้งเลย นี่ก็พอดีเก็บครับ ใส่ที่สวย งามครับ อันถ้าบ่ตัดออกเขาเนี่ยไปเสียเขาบ่เห็นหน่วยพี่น้องถ้าบ่ตัดใบมันออก เพราะเขาดึงใบมันออกมันสิเห็นนะกองที่ข้างล่าง เห็นบ่6-7หน่วยพี่น้องเอ้ย พอ ตัดข้างล่างมันก็สีโล่งแนมเห็นหน่วยมัน ครับ นี่มืออื่นรุ่นนี้ ทำผมมืออื่นเก็บได้ครับจำนี่ ว่าเป็นไงเร็วช่วงนี้ ถือมือคนแล้วมันตื่นตัว แป๊บเดียวก็ใหญ่แล้ว อันนี้เพิ่น นอนอยู่เครือเพิ่นเรียกลูกเป็นลูกง้อซ้ำนี่ ครับ ใส่กำลังพอดีกินครับพอดีงามตลาดต้องการขนาดนะครับแบบนี้ ไปส่งมาบางๆก็18ครับราคา18 บาทก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ18 บาทได้มื้อละ400-500 โลนี่ก็ คือเนาะพี่น้องเนาะก็พอได้ใส่ย้อนอยู่เด้ผมว่าก็ได้ แต่ว่ามันหั่น เสียอย่างเดียวบักแต่มันเก็บได้บ่นานครับพี่น้องมันเก็บได้10 กว่ามื้อมันก็ว่ายเลยครับ มื้อที่7ที่8นี่ก็เริ่มว่ายแล้วครับเริ่มบ่ค่อยดกแล้วครับ อาทิตย์หนึงนี่ก็เริ่มบ่ค่อยดกแล้ว มันอายุสั้นครับ เราก็เลยอาศัยปริมาณครับ ปลูกไปแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปแล้ว ยังไงมันได้ลงมือเฮ็ดแล้วเนาะ อันนี้ก็ลูกขะแยงครับนี่ เห็นว่าขะแยงมัน ผมตัดไว้มือนะผมเก็บออกผมก็สิตัดถิ่มเลยขะแยงตัวนี้ตัดหนีเลย เก็บน้อยออกก็ตัดถิ่มเลยครับขะแยง ให้มันโล่งครับ ไปย่าง หดน้ำจนชุ่มจนเปียกพี่น้อง มันว่าสิถ่ายยามมื้อเช้ามันก็บ่มีเวลาสิถ่ายครับ เก็บย่านบ่ทันเขาครับไปส่งย่านบ่ทันเขา เพราะว่าของเรามันบ่หลายเขาบ่มารับถึงสวนครับเราบ่ได้ปลูกหลาย คันบ่2-3 ตันขึ้นเขาก็บ่มารับครับ คันซ้ำ400-500 โลเราต้องไปส่งเองครับ เขาก็บ่ไกลดอกครับหม้องส่งก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ แต่ถ้ามันเป็น2-3 ตันขึ้นเขาก็สิมารับฮอดสวนอยู่ครับ เลยมาถ่ายเบิ่งในยามมื้อแลงครับตอนเก็บผมก็บ่ได้มีเวลาถ่ายให้ ก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาย่างเบิ่งยามมื้อแลงเอาดอกครับ มีเวลานำเช้าผมก็สิถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งอยู่ครับ คือมื้อก่อนก็ถ่ายให้เบิ่งมื้อตอนเก็บครับ ครับ ใบเขียวครับ เราสิมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าใบมันสิเขียวฮอดจักมื้อครับ บางสายพันธุ์นี่ เก็บ 4-5 เมตรนี่ใบอยากเหลืองนะครับพี่น้อง แต่ว่าพันธุ์นี่ลองเบิ่งว่าสิได้จักเมตรมันสิเหลืองนี่จะจักมื้อ ถ้ามันได้10 มื้อขึ้นจังเหลืองนี่แสดงว่าโอ้ แน่นอนครับแต่สุดก่อนน่ะผมปลูก เดือนกุมภา ปีที่แล้ว ฝนมันตกดีกว่านี้พี่น้องมันเก็บได้เกือบ20 มื้อพุ่น ฝนมันตกแทบทุกมื้อ 4-5 มื้อตกเทื่อนึงฝนปีที่แล้ว เดือนกุมภา อันนี้แล้วจัดเลยนี่มันมีหอดฝน มีแต่น้ำ บาดาลน้ำสูบเฮาน้ำหยดเฮามันก็บ่คือน้ำฝนครับน้ำฝนมันสิซอยหลายครับเพิ่นว่า น้ำฝน เพิ่นว่ามันมีไนโตรเจนนะครับ มันให้เฮ็ดให้ใบเขียวให้ใหญ่เร็วครับ เครือกระลงครับผมก็จับขึ้นน้ำครับนี่ยอดมัน เบิ่งส้มกันพี่น้อง รดน้ำผมก็สิได้เช้า6 โมงเลยรดน้ำตั้งแต่บ่าย 3พี่น้อง รดน้ำใส่ปุ๋ยเฮ็ดหยังแล้วผมกับ ป้าออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำด้วยครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลนำครับ กดติดตามให้นำครับ ผมจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆมาเฮาจะได้บ่พลาดครับ เอาไว้รอบหน้าแล้วผมจะเอาให้เบิ่งตั้งแต่ หยอดเม็ดจนฮอดมือเก็บครับ ว่าวิธีการนั้นเป็นจังไดเนี่ย รอบนี้มันรวบรัดตัดตอนครับผมมาเริ่มช่วงมันได้10 มื้อครับ จังไดก็ ฝากติดตามให้นำครับ กดไลค์ให้พร้อม นี่ครับ ใบเขียวครับใบใหญ่ งามครับ สู้ครับสู้ไอ้สิเฮ็ดอยู่ก็สู้ครับไปคือ จัดการเลยครับลงเลยลงมือลุยเลยครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ผู้ดึงครับ เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องคนที่สิปลูกครับ ปลูกแตงในเงินเร็วครับปลูกแตงเดือนเดียว35 มื้อ33 มื้อเต็มที่33 35 มื้อครับในเงินโหลด อันถือราคาดีๆเนี่ยก็ห่วย เฮ็ด2-3 ไร่ตกเป็นแสนไม่ได้พี่น้อง ราคาถูกๆเนี่ย เรื่องรอบนี้ผมเสียยักตันนี่ผมสิ จดไปว่ามันสิยักตันรอบนี้ ครับ อย่างใดมื้อนี้เฮาก็เอาซ้ำนี้ก็เนาะครับพี่น้องเนาะค่ำแล้ว มื้อหน้ามื้อในมื้อจะสิมาอัปเดตความคืบหน้าให้เบิ่งอีกครับ แตงงามๆแตงดกๆครับ มื้อนี้หนุ่มอุบลก็สิได้ขอคำกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่